ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ถึงเวลาแล้ว อุ้ยที่เราจะทำ OnlyFans อย่างจริงจัง
อันนี้คือเสื้อเหรอ
ย่า
ใส่ยังไงอะอยากเห็น
อันหนึ่งมาแทนมาแทน
อ๋อ เสื้อยัง
เสื้อ สุดๆมาหนูมาจากดาวนาเม็กซ์คือผมสีส้มนะ แต่ว่าจะใส่วิกสีส้มอีก ให้มันยากให้มันอะไร ถึงเวลาค่ะกับ interlude ใหม่ของช่องเรา เพราะว่าดิฉันชอบเปลี่ยน interlude ทุก 1 ปี จากที่ทุกคนเห็นชุดนะคะ น่าจะดูออกว่าเป็นธีมอะไรหรือดูไม่ออกเลย ปีนี้ดิฉันอินกับอันนี้มากค่ะ Cyberpunk Alien <laughs> จะออกนอกโลกกันดีกว่า คือ inspiration ทั้งหมดเนี่ย ยกมาจากหนังเรื่อง Fifth Element นะคะ จะมีชุดหนึ่งที่เหมือน Fifth Element มากนะคะ ตัวนางเอก แต่ว่าชุดนี้เราจะ มาโดนทดลองกัน เท่มากเลย เดี๋ยวมาดูผมกันว่าจะเป็นยังไง คุณจึงเกิน ผมส้มจริงว่ะ อันนี้เหมือนมาจาก ดาวแบบ Cobra Planet อันนี้น้องสาวทำอะไรอยู่คะ
เขาเรียกว่าอะไรพลังงานทดแทนเติมพลังงานให้พี่ตูนด้วยการ ฉีดไฟเข้าไปไฟฟ้าของจริงด้วยไม่โดนมือ
คือเราจะเอาอันนี้มาทิ่มใส่ตัวเหรอ
ใช่ แล้วก็เสียบกับปลั๊ก
ตายค่ะ กูตายจริงแล้วทีนี้
Energy ไงพี่สาว
สักบวก energy เหรอ พลังงานบวก
ปล่อยไฟฟ้าไปเลยปิกาจู
เห็นที่ป่วย
พี่ตูนเป็นโรคกระเพาะแน่เลย
ต้องถ่ายโอนเลือดด่วน เซตแรกนะคะตูก็จะทำเป็น feel แบบเขาเรียกอะไรโดนมนุษย์ทดลองละกันอย่างนี้ เพราะว่ามันจะมีความแบบ cyberpunk หน่อยๆ ปีนี้เชื่อว่า 2022 เอลี่มาแน่ ช่องเรามีความแบบว่าทำอะไรใหม่ๆนะ
แปลกๆ
แปลกๆ เออมาแล้ววันนี้ตากล้องของเราคือพี่บอยนะคะ ที่อยู่กับเรามาแบบว่า เนิ่นนาน อยู่ตั้งแต่ทำช่องตอนแรกๆเลยแบบว่า 4 ปีที่แล้ว พี่บอยเคยไปถ่ายที่จีนกับหนูด้วย เสียวดีเห็นหนูสวยขึ้นอ่ะหนูว่าพี่ต้อง action ยังไงดี
เหมือนคนชัก
ต้องแบบปะ ช้า
ใช่ เป็นไฮดี้ไงเป็นหุ่นยนต์
โอ้โหทำไม่ได้ค่ะ ทำไม่ได้ค่ะหมุนไม่ได้ค่ะแบบไฮดี้
I've got some special memories. They're all including you and me. You make me forget that I'm shy. When I'm with you, I'm pretty wild. BFFs for life. Feel so good inside. I'm yours and you're mine. Always there, always with you, yeah. You light up my days.
Make tears go away. Sunshine.
เสร็จแล้ว เซตต่อไปปะถ่ายเซตต่อไปกันดีกว่า ตอนนี้ต้องถอดอันนี้ออกไปจากชีวิตเพราะว่าอะไรรู้ไหม ร้อนมาก เข้าใจคำว่าเปียกแฉะอับชื้นปะตรงกางเกงในอ่ะ เดี๋ยวให้ดูชุดต่อไปเดี๋ยวไปถ่ายเดี๋ยวไปใส่ละเอาออกมาให้ดูค่ะ แอนตาดา
ว้าว
เรียกว่าอะไรชุดมิชลิน
ชุดยาง
ไอตัวมิชลินอะ
อ๋อ
แก ฉันใช้ชีวิตแบบนี้อยู่บนดาวโลกลุคนี้นะคะเปียกสงกรานต์ฉันรู้ว่าสงกรานต์บนอวกาศเปียกไปเลยแต่ว่าหนูว่ามันยังดูไม่เปียกนะ
ยังใช่ไหม เอาอีกเหรอ
อีก
อาจจะเอาน้ำ
ได้อีกได้อีก
เอาสายยางแป๊บ
จะบอกว่าตอนเนี้ย สีเนี้ย กูอึดอัดคับแคบสุดๆมันอยู่แบบ
แทงนี่เข้าไป
ในกล่องอะ
Wanna feel the heat. Wanna feel the heat, yeah. Wanna feel the heat. Wanna feel the heat. Yeah. Wanna feel the heat, yeah. Wanna feel the heat. Wanna feel the heat. Wanna feel the heat, yeah. Wanna feel the heat. Wanna feel the heat.
ถึงลุคสุดท้ายลุคที่3แล้วค่ะทุกคนฉันเริ่มแปะหัวนมแล้วนะแล้วก็วิกเริ่มเอาออกเราจะเพ้นตัวทั้งหมดเป็นสีเงิน หน้าด้วยค่ะ ให้คนมันงงไปเลย
ทั้งตัว
พี่ตูนชอบทำอะไรก็ไม่รู้ สีเงิน เรียกว่าลงรองพื้นค่ะ
นี่ไงเจ้าสาวในเดอะซิม เป็นตัวเขียวมั่งตัวทองมั่ง
อุ้ยอีดอกบอกตามตรงนะ แสบตาสีเพน หรือแสบกาวะ ตอนกลับอ่ะ
หน้านี้เลย ให้มันงง
เอาเลยลูกสาว
ไฮไลท์พี่เอแคร์
แต่ว่าทัว หนูอยากมีผิวสีแบบนี้วะ มันไม่เหมือนใครอ่ะ
มันเดอะซีมอะค่ะ
มันเหมือนจะเป็นผลของกาย
ได้อีก ในส่วนของพ็อปการถ่ายทำของเรานะคะ จะต้องมีแบบว่า ฉีดยานิดนึง ไม่ใช่จะฉีดใส่นี่อยากเห็นว่า จะบอกว่า interlude อันเนี้ยใช้เอฟเฟกต์เยอะมาก หลากหลายเอฟเฟกต์ไฟเอฟเฟกต์อะไรเอ่ย
หนูว่าต้องทำ
เข้าอ่ะ ก็เข้าอยู่เห็นไหมล่ะ ฉีดยาโอ้กระดิ่งใส่กูหมด อันนั้นนะ แล้วสุดท้ายนะคะตัวก็อยากมีความเป็นแบบเอเลี่ยนเอเลี่ยนดูจากเล็บนี่
พี่บอยอันนี้นิ้วดาวหมด
ขึ้น
เวอร์มากสีผิว
อ่ะประมาณนี้
ล็อกครับ
ผม
ครับ
นี่
นี่ปล่อยยางได้ด้วย
มีฟิลเตอร์อะไรเพิ่มอีกวะอยากได้แบบซ้อนอีกได้ปะ
ให้ดูแอบให้ดูหน้าเซ็ตก่อน
ไง
ดูดิ เหมือนอยู่บนดวงจันทร์
เออ
มันอยู่บนดวงจันทร์มีดาวเคราะห์
น่ะ ดาวเคราะห์น้อยแต่ว่าพี่ว่ามันขาดไปอย่างหนึ่งเอเลี่ยนมันต้องตาดำทำไมอ่ะ
มันใหญ่อ่ะพี่สาว
พี่ซื้อคอนแทคเลนส์สีดำล้วน
ที่มันดูออกมาแบบ
งั้นผมล็อกผมไว้ตรงนี้นะ
แบบที่ทางตามาหนูคิดว่าพี่จะใส่ได้ปะ
อาจจะใส่ได้แต่ก็อาจจะถอดเลยใส่แล้วถอดเลย2 วิถอด
อ๋ออยากใส่อ่ะ
มันหนาไปกว่าก้อนเนี่ย
เครียดละตากล้องกู เครียดละเครียดละ
มันเอาแบ็คโคมิดขึ้นมาบนกิจนี้แทนได้ปะ
ล่าสุดใช้วาสลีนทาเลยนะ
แล้วหมุน
ใช่ใช้วัสลินทาเลนส์เพื่อให้แบบเลนส์มันมัวมัว
วิลิปย้อย
คือจังหวะหมุนเข้าไปสองสามล็อกแรกอ่ะมันดีไง
ลิปย้อยเหรอ
This is what love do. I'm tired. This is how you lose. My trust for you, if only you knew how much I tried. What love do? Yeah. I've had enough. Treat you like you my everything, but you just shoot me down. 'Cause I am just your anything. You throw my
เหนื่อยมากได้รูปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะไปตุ้งตุ้งเอลโอสโพงสโพก จริงๆปะสามลุคที่ทำมาตูรู้สึกว่าชอบทุกลุคเลย แต่ได้ที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นลุคนี้ รู้สึกว่าทุ่มอ่ะ ทุ่มทุนทุ่มทุน ปีที่ 5 แล้วกับการที่ทำช่องใน YouTube นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาสำหรับคนที่ติดตามมาตั้งแต่แรกก็จะรู้มาตลอดว่าตูนตั้งใจทำ interlude มาก แล้วก็รวมถึงคลิปต่างๆ เราก็อยากแบบนำเสนอในมุมมองที่แบบว่าทำให้ทุกคนสนุก แล้วก็ได้เจออะไรใหม่ ๆ ด้วย หลังจากนี้คือเราก็จะพัฒนาช่องของเราไปเรื่อยๆนะคะทุกคนที่ติดตามเราเนี่ยอยู่กันแบบชื่นใจอยู่แบบให้กำลังใจกัน เข้าใจปะ ถึงเวลาละที่ดิฉันจะต้องปล่อย interlude ตัวนี้ หลังจากนี้ใครที่คอมเมนต์มาว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนคะเมื่อไหร่จะทำใหม่คะวันนี้ได้ดูกันแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ปิดท้ายไปด้วย interlude สวยๆ จากคลิปนี้ค่ะ บ๊ายบาย love you guys กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะมา
I just care about me, so you better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.